ในตอนนี้นะครับมั่นใจเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยคงกำลังท้อแท้อยู่ใช่ไหมครับสำหรับคนที่อาจจะซื้อ Bitcoin ไว้ในราคาที่สูงๆ เช่น 100,000เนาะและแน่นอนว่าตอนนี้ Bitcoin มีการตกลงมาที่ 77,000 นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปนะและแน่นอนว่ามีคนดอยกันค่อนข้างเยอะเนาะก็คลิปนี้นะครับก็จะพามาดูนะว่าในตอนนี้เนี่ย Bitcoin มีโอกาสที่จะเล่นยังไงบ้างนะครับเพื่ออาจจะมีการทุเลาความเจ็บไปได้บ้างเนาะแล้วก็คนที่อยู่ในห้อง VIP เนาะก็เป็นคนที่หันมาเล่นกับ Exchange Bitget แล้วก็สมัครเปิดบัญชี Bitget ผ่าน cryptopop เนี่ยนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะก็มาดูกันนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยมีผลงานอะไรที่น่าพอใจกันบ้างนะครับสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าผมมองลงมาตั้งแต่ราคาประมาณ 88,000 ลงมาแล้วพอ Bitcoin มีการทะลุ 91,000 เนี่ยตัวผมเนี่ยได้ผันตัวเนาะจากสายโฮเนี่ยกลายเป็นสายเล่น short แทนนะครับก็แน่นอนว่ามีการเล่น short กันมาตั้งแต่ 88,000 เวลามันตกลงมาก็ขายแล้วพอมันดีดขึ้นไปใหม่ก็ short ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมี 88,000 85,000 83,500 คือได้กำไรกันมาทุกไม้เลยถูกไหมครับล่าสุดเนี่ยพอมีการตกลงมาเนี่ยผมก็ได้มีการบอกในกลุ่มไปนะว่า 74,460 เนี่ยมีรับสำคัญของ Bitcoin และแน่นอนว่า Bitcoin มีการตกลงมานะครับผมก็ได้บอกไปว่าสำหรับคนที่อยากเสี่ยง long เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ไม่แย่ถูกไหมก็แน่นอนว่า Bitcoin มีการดีดขึ้นมาเนาะมีการดีดขึ้นมาที่ประมาณ 81,000 เนาะก็ถือว่าได้ long ไปหลายพันจุดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตัวผมไม่ได้เล่นนะผมบอกตามตรงนะไม้ไหนผมเล่นไม้ไหนผมไม่เล่นนะครับอันนี้ผมบอกไว้สำหรับคนที่อยากจะเสี่ยงเล่น long ด้วยเนาะแต่ช่วงนี้ผมบอกตามตรงว่าผมเลือกเล่นแค่ short นะครับทีนี้ผมก็เลยหันมาเปิด short อีกทีเนี่ยตอนราคาประมาณ 79,927 ก็ตอนนี้เนี่ยได้กำไรกันแน่นอนเนาะได้กำไรกันมาประมาณ 3,000 จุด ซึ่งได้มีการปิดทำกำไรครึ่งหนึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็เอาทุนออกมาแล้ว อย่างตัวผมเนี่ยจะ short ไปที่ 78,000 เพราะว่าผมจะค่อนข้างถัวไปด้วยนะคือผมมาดันไปปรับผิดนะเป็น 1x ทีนี้ก็เลยเฮ้ยลงน้อยไปหรือเปล่าก็เลยถัวเพิ่มไปนะครับทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ 78,500 เนาะก็น้อยกว่าคนที่ผมบอกอีกนะครับแต่แน่นอนว่าในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาบอกสำหรับคนที่มีการดอยอยู่ข้างบนสูงๆด้วยเนาะคือผมไม่ได้จะมาตัดกำลังใจนะครับคือผมกำลังบอกในสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงเนาะไม่ใช่ความสวยหรูไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ยินนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ยินแล้วคุณทำกำไรได้ในอนาคตเนาะคือในตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะว่า Bitcoin ตกลงมาใช่ไหมครับและแน่นอนว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่คนดอยกันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ 100,000 ขึ้นไปถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าคนค่อนข้างจะพูดกันเยอะเนาะว่า Bitcoin น่าจะไปจบที่ 200,000 เหรียญก็แน่นอนว่าตอนนี้มีการตกมาที่ 77,400 เนี่ยอาจจะมีผิดหวังกันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาดู 3 เส้นนี้กับผมนะคือเส้นสีเหลืองนะครับเส้นสีส้มแล้วก็เส้นสีเขียวในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันทำอยู่อย่างหนึ่งเลยนะคือมันมีการตกลงมาชนเส้นสีส้มนะครับซึ่งเป็นเส้นลับที่ผมมองว่าไม่ควรจะหลุดนะถ้ามันยังเป็นบูรัน ฟังให้ดีๆนะครับคือถ้าเราสังเกตนะทุกรอบเลยนะต่อให้มันจะเกิดการตกการย่อแค่ไหนในช่วงที่เป็นบูรันเนี่ยมันจะไม่มีรอบไหนเลยที่มันปิดแล้วหลุดเส้นสีส้มลงมาเห็นไหมซึ่งราคาเส้นสีส้มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 96,810 ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนดูช่วงตลาดขาขึ้นปี 2020 ตอนที่มันเป็น bull run เนี่ย ต่อให้มันมีการย่อลงมาก็จริงนะ แต่มันจะชนเส้นสีส้มแล้วดีดขึ้นไปก่อนถูกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการปิดแล้วหลุดเส้นสีส้มลงมาเนี่ย อันเนี้ยคือช่วงของหายนะเป็นการ sideway เพื่อที่จะเตรียมตัวเป็น bearish จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดการตัดกันลงนะ เส้นสีเหลืองลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีส้มเมื่อไหร่ อันนี้คือมีโอกาสที่ bearish start ถูกไหมครับ มาดูในปี 2016 ก็ได้นะ คล้ายๆกันนะ คือเส้นสีเหลืองเนี่ยจะรับมาตลอดถูกไหมครับ รับมาตลอด รับมาตลอด พอหลุดเส้นสีเหลืองปุ๊บ เริ่มเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้ว แต่สีส้มก็ไม่หลุดใช่ไหมลงมาชนปุ๊บดีด ทีนี้เนี่ยพอมันหลุดลงมาเนี่ย ปัญหามันเกิดมันเป็นการ sideway เพื่อรอวันที่จะตกแรงนะครับ ผมพูดตามเนื้อผ้าเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ มีการตกลงมาจากเส้นสีเหลืองรอบหนึ่งถูกไหมชนเส้นสีส้มปุ๊บดีดขึ้นไป ปัญหาก็คือปัจจุบันเนี่ยมันหลุดเส้นสีเหลืองลงมาแล้ว ที่ผมพูดตลอดเสมอเนาะว่าไม่ควรหลุด 91,000 นะ เพราะอะไร เพราะเส้นสีเหลืองตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรับที่แข็งแกร่งด้วย ถ้าหลุดลงมาเนี่ยคือปัญหา แล้วที่ผมได้มีการบอกต่อมาคือ เส้นต่อมาที่จะรับคือเส้นสีส้มตรงนี้ ปัจจุบันต้องบอกว่ามีการชนเส้นสีส้มแล้ว และดูมีการดีดขึ้นมาเล็กน้อย อาจจะมีโอกาสที่จะปิดยืนเหนือเส้นสีส้มได้นะ ดังนั้นผมจะให้เพื่อนๆไว้ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือเส้นสีส้มตรงนี้รับอยู่ทำให้ราคาบิตคอยน์ในอนาคตเนี่ยดีดกลับขึ้นไปชนเส้นสีเหลือง ผมไม่รู้ว่าอนาคตเส้นสีเหลืองอยู่ตรงไหนนะ ผมขอวาดขึ้นมาอย่างนี้แล้วกัน สมมุติอนาคตเส้นสีเหลืองเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบบแรกนะ ถ้าเกิดว่าเส้นสีส้มรับอยู่ ราคาบิตคอยน์อาจจะมีการดีดขึ้นมา test แถวแถว 91,000 อีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยเลือกทางว่ามันจะเล่นยังไง มันจะเล่นอยู่ในกรอบเส้นสีเหลืองกับเส้นสีส้มหรือเปล่า ถ้ามันเล่นอยู่ในกรอบนี้นะครับ แปลว่ามันมีโอกาสที่จะรอวันที่จะตัดกันลง เพื่อที่จะเกิด bearish อย่างรุนแรง ถูกไหม แล้วถามว่า bearish เนี่ยจะไปชนตรงไหนเนาะ ผมให้ง่ายๆเลยนะ มีโอกาสที่จะลงไปชนเส้นสีเขียวนะครับ ซึ่งเส้นสีเขียวอยู่ที่ราคาประมาณ 45,800 นั่นเอง อันนี้คือยาวๆเลยนะ แบบอนาคตว่า bearish เนี่ยจะตกไปได้ถึงสุดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆได้ว่าประมาณ 45,800 เนี่ยมีรับที่แข็งมากๆของ Bitcoin นั่นเองนะครับ แต่อีกรูปแบบหนึ่งคือไม่ใช่ ผมขอพูดตามตรงนะครับว่าสำหรับคนที่ดอยนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นสีส้มตรงนี้ดันรับอยู่ขึ้นมา ประมาณ 91,000 หรือว่า 91,000 กว่าๆอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนั้นเส้นสีเหลืองจะอยู่เท่าไหร่นะครับ มันอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะทำให้คุณหลุดดอย หรือว่าคุณอาจจะทยอยขายตรงช่วงนี้ก็ได้ อย่างน้อยเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เจ็บตัวแบบเจ็บเวอร์จนเกินไปนะครับ อันนี้คือแบบแรก ซึ่งเป็นแบบที่คนที่ดอยอยู่เนี่ยอาจจะภาวนาให้เป็นมากที่สุด แต่ทีนี้นะครับผมขอพูดอีกแบบหนึ่งด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำใจรับไม่ได้เนี่ยสามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณดอยอยู่เนาะ ก็อันเนี้ยอาจจะเป็นความเป็นจริงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ คือในกรณีที่ราคาบิตคอยน์ต่ำกว่าเส้นสีส้มลงมา หรือว่าปิดแท่งต่ำกว่า มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ ที่บิตคอยน์จะลงมาแล้วอาจจะเป็นการ sideway อยู่แถวนี้ก่อนเพื่อ รอวันตกลงมาชนเส้นสีเขียวนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กลับขึ้นไปให้เพื่อนๆหลุดดอยกันนะ อยากให้ทำใจไว้ด้วยนะครับว่ามีแง่มุมนี้ด้วย แต่สำหรับคนที่ short มาแน่นอนว่าอาจจะได้เฮเพิ่มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเส้นสีส้มตรงเนี้ยถือว่าเป็นตัวค่อนข้างตัดสินนะครับ อย่างในอดีตปี 2021 เนาะชนเส้นสีส้ม 1 รอบดีดขึ้นไป กลับมาชนเส้นสีส้มรอบที่ 2 อันเนี้ยรับไม่อยู่ หลุดลงมากลายเป็น bearish ส่วนปี 2018 นะครับ มีการลงมาชนเส้นสีส้ม 1 รอบ 2 รอบ แล้วก็ดีดขึ้นมานะครับ รอบที่ 3 หลุด ถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยอันตรายนะครับ ช่วงจังหวะที่คุณสามารถขายได้คือช่วงจังหวะที่มันขึ้นมาเนี่ยแหละตรงนี้เนาะ หรือถ้าเกิดคุณอยากทำกำไรเนาะ ก็หาจังหวะ S ในช่วงนี้ก็ได้ ก็โดยส่วนตัวนะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ดีให้กับเพื่อนๆเลยนะ คือ ถ้าเกิดว่ามันมีการหลุดเนี่ยอาจจะต้องยอมทำใจ แต่ผมต้องบอกก่อนนะ ผมไม่ได้ชี้แนะแนวทางนะ อันนี้ทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้ามันหลุดเส้นสีส้มตรงนี้ลงมา ซึ่งราคาประมาณ 76,810 เนี่ย มันอาจจะไม่มีการกลับขึ้นไปให้คุณหลุดดอยนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีของเป็นคนที่เล่น S อยู่ ถ้ามันมีการวิ่งกลับขึ้นไป คุณก็จะรู้แล้วว่าจังหวะที่ควรจะเล่น S หรือว่า short มากที่สุดเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 93,000 92,000 นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆทำกำไรให้เพื่อนๆได้ก็สามารถสนับสนุนช่องได้นะครับ โดยการกด Super Thanks นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้กำไรเนาะอย่างน้อยก็ให้กำลังใจกันก็ได้นะครับ เป็นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ